โดยในปีพุทธศักราช 2555 เป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งที่คณะทำงาน Guinness World Records มีมติเห็นชอบว่า มูลนิธิธรรมกายจากประเทศไทยได้สร้างสถิติระดับโลก การเดินทางด้วยเท้าบนกลีบดอกไม้ที่ยาวที่สุดในโลก รวมระยะทาง 427.8 กิโลเมตร ระหว่างการเดินธุดงค์ธรรมชัย สถาปนาเส้นทางมหาปูชนียาจารย์ พระมงคลเทพมุนี สดจันทสโร เพื่อฉลองพุทธชยันตี 2,600 ปีแห่งการตรัสรู้ธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเป็นการต้อนรับปีใหม่พุทธศักราช 2555 ในเดือนมกราคม ซึ่งทาง Guinness World Records ได้จัดให้มีพิธีมอบประกาศนียบัตรในวันที่ 9 เดือนกันยายน พุทธศักราช 2555 ที่ผ่านมา โดยมีหลวงพ่อธรรมชโยเป็นผู้นำยอดนักสร้างบารมีทุกคนในการรับมอบประกาศนียบัตรอันทรงเกียรติระดับสากล โดยมิสซิสเชดาซูบาจิซีเจมมีจีนะครับ ซึ่งเธอก็เป็นผู้ตรวจสอบคุณวุฒิของ Guinness World Records ประจำประเทศตุรกี ได้เดินทางมาที่วัดพระธรรมกายจังหวัดปทุมธานี โดยได้น้อมถวายด้วยตัวของเธอเอง นอกจากนี้ทาง Guinness World Records ยังได้ถวายรางวัลบันทึกสถิติการเดินทางด้วยเท้าบนกลีบดอกไม้ที่ยาวที่สุดในโลก แก่มูลนิธิธรรมกายอีก ในปีพุทธศักราช 2556 โดยเป็นระยะทาง 448.4 กิโลเมตร ปีพุทธศักราช 2557 ได้บันทึกสถิติในการเดินระยะทางที่ 453 กิโลเมตร และในปีพุทธศักราช 2558 เดินระยะทางทั้งสิ้น 485 กิโลเมตร โดยที่ผ่านมานะครับการบันทึกสถิติระดับโลก โดยทั่วไปเป็นการบันทึกสถิติทางด้านกายภาพ เช่น คนที่สูงที่สุดในโลก ผลไม้ที่ใหญ่ที่สุดในโลก ถนนที่เล็กที่สุดในโลกเป็นต้น ยังไม่เคยปรากฏมาก่อนในหน้าประวัติศาสตร์โลกนะครับว่ามีการบันทึกสถิติเกี่ยวกับการทำความดีมากที่สุดในโลกเช่นวันนั้น แต่ในวันนี้นะครับที่สุดในโลกแห่งการทำความดีเป็นที่ยอมรับของคนทั่วโลกแล้ว ดังนั้นการที่คณะทำงาน Guinness World Records ประกาศให้กิจกรรมโครงการเดินธุดงค์ธรรมชัย ซึ่งต่อมานะครับได้เป็นชื่อโครงการในการเดินธรรมยาตรา เป็นบันทึกสถิติระดับโลก ย่อมแสดงให้เห็นว่ากิจกรรมนี้มีความสำคัญ และควรค่าแก่การบันทึกให้เป็นหลักฐานทางประวัติศาสตร์ และเป็นประจักษ์พยานแก่สายตาของชาวโลก เพราะกิจกรรมนี้มิใช่เพียงการเดินเท้าด้วยกลีบดอกไม้ที่ยาวที่สุดในโลกเท่านั้น แต่ยังเป็นการแสดงให้ชาวโลกทั้งหลายได้เห็นถึงความมานะพยายามของพระภิกษุสงฆ์ในพระพุทธศาสนา ที่ต้องการขยายสันติภาพภายนอกที่เริ่มต้นจากสันติสุขภายในดวงใจ สร้างแรงบันดาลใจให้ผู้คนหันมาประพฤติปฏิบัติธรรม และสร้างสรรค์ให้เกิดสันติสุขอันไพบูลย์ให้แก่โลกอย่างแท้จริงนั่นเองครับ